เชลซีและสเปอร์สองทีมจากกรุงลอนดอนเตรียมเปิดศึกนอกสนามในการแย่งตัววิกเตอร์โอซิมเฮนกองหน้าตัวเก่งของนาโปลีแชมป์เซเรียอาอิตาลีฤดูกาลล่าสุดสกายสปอร์ตอิตาเลียรายงานว่าสองทีมจากกรุงลอนดอนทั้งเชลซีและสเปอร์กำลังเตรียมแผนล่าตัววิกเตอร์โอซิมเฮนมารับหน้าที่กองหน้าคนใหม่ของพวกเขาในช่วงซัมเมอร์นี้โดยรายงานระบุว่าเชลซีจะทำการเปิดการเจรจากับนาโปลีในสัปดาห์หน้าขณะเดียวกันมีการเปิดเผยว่าเอเย่นส่วนตัวของกองหน้ารายนี้กำลังทำการพูดคุยกับออเรลิโอเด ลอเรนติสประธานสโมสรนาโปลีเกี่ยวกับการขยายสัญญากับทีมและการตั้งราคานักเตะหากพวกเขาต้องการจะพูดคุยกับทีมอื่นซึ่งรายงานระบุว่าค่าตัวขั้นต่ำของโอซิมเฮนจะไม่ต่ำกว่า150ล้านยูโรและทางเชลซีไม่ได้กังวลกับราคาดังกล่าวและจะติดต่อไปหานาโปลีในสัปดาห์หน้าเพื่อหาความชัดเจนให้มากขึ้นเกี่ยวกับสถานการณ์นี้ขณะเดียวกันมีการเปิดเผยว่าสเปอร์กลายเป็นทีมล่าสุดที่เข้ามาร่วมวงล่าตัวโอซิมเฮนด้วยเพราะพวกเขากำลังมีความเสี่ยงที่จะต้องเสียแฮร์รี่เคนกองหน้าตัวเก่งที่ส่อแววย้ายทีมในซัมเมอร์นี้